บ้างนะคะในบางเดือนไม่ได้หยุดที่อังคารใดอังคารหนึ่งโดยเฉพาะนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้มา รีวิวจูนเนอร์ Sony นะรุ่น
ก็ขออภัยในความ
เอส ที ห้าหนึ่งห้าศูนย์นะครับ
ไม่สะดวกตรงนี้ด้วยแต่ว่าแฟนประจำเชื่อว่าก็คงจะ
หน้าปัดอลูมิเนียมหนาๆเลย
ติดตามกันอยู่แล้วนะคะพบหมอตามตะวันทุกวันอังคารซึ่ง
ใสๆสวยๆนะครับ รับชัดนะครับ ไฟสเตอริโอติด
เราก็พยายามนำเอา
ระบบ muting ทำงานนะครับ
สาระความรู้ดีๆเรื่องสุขภาพต่างๆนะคะข่าวสารข้อมูลที่น่าสนใจในการดูแล
ลองเอฟเอ็มเนี่ยต้องลองตอนที่ muting on นะไม่ใช่
สุขภาพ
muting off ถ้า muting off เนี่ย
โดยวิทยากรหลายๆท่านเลยนะคะที่จะ
ลองนี่ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า
มาพบและพูดคุยกันแบบสดๆค่ะ
อ่ามันจะไม่ตัดเสียงซ่าเวลาหมุนหาคลื่นนะครับ
ในช่วงของพบหมอตามตะวัน
ให้ลอง
ในรายการ
ตอนที่ muting on นะ
ตามรอยตะวันของ
นี่ ไม่มีคลื่น มันจะเงียบ
ธรรม ที่สำคัญราคาคนไทยต้องแตะต้องได้ ราคาต้องแบบไทยๆค่ะ นี่คือหลักการของปัญญาศรีนะคะ แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ น้ำจุลินทรีย์ชีวภาพเรือ เพื่อเป็นวิทยาทานด้วย
ดนปานใดก็ยังฮักอยู่ ให้บ้านให้เมืองฮู้เพิ่นก็ยังอยู่เชียร์ใส่
ถ้า muting off อะ
ขวัญ
ยังไงก็รับติด
แคน
เห็นไหม
ทุกท่านที่สนใจนะครับ
สู้ซ่า สู้ซ่า รับติดหมด นี่ เห็นไหมครับ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้เล่นงานกัน จึงเกิดแนวคิดนี่แหละครับว่า
ต้อง muting on นะครับ เวลาทดสอบ
จะแก้ไข
จูนเนอร์ จะซื้อของใครนี่ลอง muting นะ ว่า muting on เนี่ยใช้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าใช้ได้เนี่ยถึงจะสมบูรณ์นะครับ จูนเนอร์ที่ดีนี่ระบบ muting ต้องทำงานนะ ไฟสเตอริโอต้องติดนะครับ
สิริโสภาพัณณวดีเพื่อให้ทราบถึงประวัติศาสตร์พระราช
ได้แค่ผูกพันแต่บ่มีวันสิได้ผูก
ราคานะคุณผู้ชม ค่ะ ให้มีน้ำดื่มตัวนี้ของปัญญาศรีนะคะทำสะอาด
นอกจากนี้ครับมีข้อสั่งการที่เกี่ยวกับเรื่อง
เพลงเพราะต่อเนื่องมากที่สุด Music Freeze Your Mind ที่ Cool Fahrenheit
เสาการนี่ใช้สาย ไฟเพียงสั้นๆนะนี่ ประมาณ พอละ นี่เพิ่งได้ครึ่งเดียวเองนะครับยังมีอีกนะ
คนที่มีความรู้ความสามารถและมีความเหมาะสม
หัดจูนนะครับหัดจูน ใครสนใจจัดเลยนะครับพันกว่าบาทเอง
ย้อนกลับได้ ต้องมีที่ไปที่มา ความจริงเรื่องพวกนี้
ใหม่มันอยู่ดีๆมาโอนมันตลกอะเนาะเพราะว่าเหมือน เหมือนเพิ่งรักกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เบิ่งย่างอยู่นะครับเขตรอยต่อกับจังหวัดสระแก้วนะครับเนาะ
จำไว้นะครับ
อยากได้กระโทษมาพี่น้อง
ว่า
ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ดหนึ่งเด้อสวัสดีครับศูนย์เทียนข่าวมาทางด่วนครับ
จูนเนอร์เนี่ยที่ดีนะครับระบบ muting ต้องทำงานนะครับ ถ้าระบบ muting ไม่ทำงานนี่ก็คือ
สวัสดีครับ
เวลา อ่ากด muting on เนี่ย
สวัสดีครับศูนย์เทียนข่าวมาทางด่วนครับ
สถานีมันจะหายไปเลยครับเพราะว่ารับไม่ติด
ไม่ติดค่ะโล่งค่ะ
อืม
อันนี้ muting off
ครับครับแล้วตอนนี้ฝนยังไม่หยุดอีกเหรอครับ
ได้ไหมแล้ว
นี่เป็นเสียงครอบครัวของผมที่ได้ยินทุกวันภรรยาหัวเราะลูกหัวเราะร่วมสร้างความ
โอเคครับ ก็ท่านใดสนใจนะ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ราคาพันกว่าๆนะครับ ยังคุ้ม ตัวเครื่องหนักนะฮะ นี่ ใสๆ สวยๆ แบบนี้ ครับ ที่เราที่เดียวนะครับ เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ